สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC มาแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อเช้าก็บ่ได้ถ่ายคลิป เพิ่งสิได้ถ่ายนี่จ้ะ เออ เนี่ย พาพ่อเพิ่นไปข้างนอกอยู่จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวพ่อเพิ่นมา สวัสดีเด้อจ้าเด้อ มากะ ยังบ่ทันได้ถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง ว่าก็ได้ถ่ายมื้อนี้ล่ะเนี่ย เพิ่งได้ถ่ายนี่จ้ะ วันจับครับ ครับผม รอแป๊บหนึ่งลูก ครับ โอ้ย ดำน้อยตาคือยังเจ็บคักแท้ลูกละ หึ ตาดำน้อยข่อย ตาลูกข่อยคือยังคักแน่แท้สู หึ ตาลูกซ้ายข่อยไหม อย่า เอามาให้แม่ดูสิ โอ้ย สวยนี่ก็ชอบเล่นจังเลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่ FC นี่จ้ะ ย่างกันเจียวเจ้าเจียวเจ้าสวนสนามนี่พี่น้องเอ้ยนะ
เอาไปลงมาซื้อก๋วยเตี๋ยว
อ้าว
จะได้ปากจาน
ถามอ่ะ ให้ไปไหนวะ
เออ
นี่จ้ะ
จะได้ปากจานมาคืน
เออ สวย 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 เป็นอะไรสวย หืม มาแล้วพ่อมาแล้ว ไป วิ่งไปเลย พ่อมาแล้ววิ่งไปเลย เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นมาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พ่อมาแล้ว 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 โอ้ย บักหยะหนึ่งเฒ่าเอ้ยพุ่นน่ะ เข้ามา เข้ามาเร็วๆ เข้ามา เข้ามาเร็วๆ ขวด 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 ปาด เออ <laughs> ระวังเหยียบลูกเด้อ ใส่ตามเลย จะได้บ่ตีกัน เออ เออ โอ้ย ปาด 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 โอ้ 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 เออ <laughs> อะไร เร็ว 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 อะไร เร็ว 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 อาหารนี่แม่เบิดแล้วเด้อแม่เด้อ อาหารเบิดแล้วจ้า เบิดมื้อเช้านี่จ้า เอ๊ะ สร้างตีกันเด้อฮะ เออ คักแท้แน่แน่ ไอ้ถาดใหญ่อีกถาดนึงไปใส่ละพ่อ ต้องใส่ซีถาดได้ไง ข้างในทั้งหมดมันมีจากถาดหาถาดว่าแม่นติ ข้างนอกถาดหนึ่งข้างในถาดหนึ่ง นี่ได้อีกถาดหนึ่งแม่งุ้มอยู่นี่ได้เอามาติล่ะ เนี่ยเอา
พอละเดี๋ยวพ่อจะให้ข้างนอก
ข้างนอกจะใส่หลายมันมีจากตัวเอง แล้วก็ เพื่อไอ้แมวแม่เล็กกับเป็นแมวคุณในเด้อที่ปากซอยมันที่เขาออกมากินน่ะ เออ
ไปกินข้าวแล้ว โอ้ยหอน
ก็บอกว่าให้เอานี่มาใส่อีกถาดนึงนี่มันวัดมันตีกันน่ะซุ้มพันนอน ไอ้ซุ้มนั่นนอนเลี้ยงคิ้วด้วยน่ะ อ๋อมันเสียงดัง เข่าไอ้นี่เบิด ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนหลายพี่น้องสวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์หน่อยได้จ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือหนึ่งกำลังใจได้จ้าพ่อแม่พี่น้องเลย พ่อพ่อแม่แม่ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้าเด้อกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้า ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าพ่อพ่อแม่แม่ที่เข้ามาแล้วนะ ก็กดให้ด้วยจ้าเด้อ สำหรับการติดตามก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงปังปังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่รวยไปแล้วก็รวยไปหนาเด้อจ้ะ ผู้ใดมีโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้ะพ่อพ่อแม่แม่เด้อ จ้า หากเด็กน้อยก็ เปิดเข้ามาเบิ่งคลิปได้เด้อจ้ะเด้อ ผ่านเข้ามาก็มาขอมาเบิ่งคลิปเบิ่งไลค์ให้แน่ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เฮาก็บ่มีอีหยังหลายดอกจ้ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ขอให้รักและเมตตาเด็กๆแน่เด้อจ้ะ เอ็นดูเบิ่งแล้วล่ะพากันกินมื้อเช้าก็กินแล้วเด้พี่น้องบ่แม่นบ่ให้กินเด้ให้กินหลายพร้อมเด้ แต่ว่าอาหารมันเบิดแล้ว อาหารเบิด เขาเคยได้กินเด้ยามมื้อเช้ายามมื้อเที่ยง เขาเคยได้กินแล้วล่ะ ก็ต้องให้เขากินอีก พ่อเขาไปซื้อมาให้ ขับรถออกไปซื้อมาให้ วันแรกพ่อก็ต้องซื้อเขามาอีกเด้อ เอาพ่อบ่ได้ขับไปซื้อร้านนั่นติ คือบ่ซื้อ ฮะ ฮะ ว่าสิบอกพ่อซื้ออาหารเปียกให้ดำหน่อยอยู่เด้ เนี่ยไฟเนี่ยแผงอยู่น่ะ ไปแล้วปิดแล้วนะ พวกน่ะพากันกินแล้วไปเลียปากพลาบพลาบพลาบคนน่ะ เก้อเอ้ยเนาะหม่องอื่นมีเยอะแยะก็บ่ไปถูมาถูขากล้อง ฮะ ถ่ายคลิปอยู่จ้า จ้า กำลังคุยกับคลิปอยู่ อัดคลิป เนี่ย ลง YouTube อ่ะ
เออ
เนี่ย ลงช่องแมว เปิดก็
คนดูเยอะบ้างอ่ะ
ฮะ
คนดูเยอะ
ก็ติดตามพันกว่าคนแล้วเนี่ย
เออ
2 เดือนกว่า
เออ
ตั้งแต่ทำมา ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอา เราก็จะไปเหมือนช่องใหญ่เขาก็ไม่ได้เนาะเขาก็ทำมาหลายปีแล้ว
กี่ตัวแล้วป้าต่อย
28 ตัว ตอนแรก30เบี้ยงตายไปสอง เหลือ28เราก็ค่อยๆเลี้ยงไป ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ แวะเข้าเวียนเข้ามาเบิ่งด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เดี๋ยว ขอบพระคุณมากๆเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC วันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลย แม่อ้อมใช้เงือขาแล้วมั้ง <laughs> โทรศัพท์นี่ก็ได้ เออ ต้องถ่ายรูปไปลง เออ สวย สวยนี่ชอบมุดผ้าถุงนะไก่ จุกอ่ะ น่ะ ลูกซ้ายเจ้าเห็นบ่ บอกลูกซ้ายไงเจ้า เออสวยทำไมชอบมาแงบมือแม่ฮะ แม่ไม่เข้าใจหนูเลย เป็นอะไรนักหนากับมือแม่เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย แงบนะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ดมดมแล้วก็แงบ แม่ไม่เข้าใจหนูมันชอบเหรอ ชอบเหรอ หืม
ก็ไปเอาไอ้ปิดฝาบ้านในรถก็ได้
เออ
เดี๋ยว
นี่ก็สิขอปิดคลิปกันเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือหนึ่งกำลังใจจ้ะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้าเด้อ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ